สวัสดีครับ สบายดีบ้านและที่ดินฮะ วันนี้แอดไก่จะพาพี่ๆมาดูที่ดินแปลงสวยทำเลดี ราคาก็ดีมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ในทำเลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครนะครับ เนื้อที่ก็ 2 ไร่กับ 95 ตารางวา เป็นที่ดินหน้ากว้าง 28 เมตร ทางลึก 105 เมตรนะฮะ ด้านหลังก็จะกว้างกว่านะฮะ จะกว้างอยู่ราวๆ 40 เมตรนะฮะ เป็นรูปตัว L เป็นรูปถุงเงินถุงทองดีกว่านะฮะ จุดเด่นเลยเป็นที่ดินที่ถมแล้วประมาณ 2 ปีนะฮะ ถมด้วยดินลูกรังแน่นแล้วฮะ พร้อมดำเนินการก่อสร้างเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ติดกับถนนคอนกรีตนะฮะ ห่างจากปากซอยดวงพรเนี่ยแค่ 190 เมตร ห่างจากมอเกษตรเนี่ย 2 กิโลเมตรนะฮะ ทำเลดีมากๆนะฮะ คือมองไปถึงการทำหอพักเนาะทำบ้านพักอาศัยหลังใหญ่ๆเนี่ยสบายเลย นะฮะ เนี่ยครับ คือติดกับถนนคอนกรีตเลยสวยๆนะฮะ ตัวโฉนดเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่จนะฮะครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะฮะ ไม่ได้ติดภาระจำนองอะไร นะฮะสำหรับพี่ๆที่กำลัง มองหาที่ดินแปลงสวยๆที่จะทำหอพักย่านมอเกษตรอย่างนี้นะฮะทำบ้านพักอาศัยก็ เหมาะฮะหรือจะมองไปที่การซื้อเพื่อเก็งกำไรเนี่ยราคายังไปได้นะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยเจ้าของท่านลดลงมาให้เยอะมากนะฮะจากราคาที่ตั้งไว้3ล้าน8ตอนนี้ก็เหลือแค่3ล้านถ้วน นะฮะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยก็คือโทรมาหาผมหรือติดต่อที่คุณจี๊ดได้เลยนะฮะขอบคุณมากนะฮะขอบคุณครับ